ก้อนยางอยู่ไหน ก้อนยางอยู่ไหน
น้องชายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ย เป็นยังไงมันแตกแล้วคือเปลี่ยนเลยเกม คืออย่ากลัวศอกเขา
ไม่ครับแต่ว่าเลือดมันเข้าตา
อ๋อคือมันก็พะวงไปเลยด้วยเลือดเข้าตาแล้วก็อุ้ยเขาก็พยายามจะฮุกวงในสับศอกต่อยหมัดตรงนั้นมันก็ระวังยากแล้ว
ครับ
เพราะเป็นอาวุธใกล้ๆเนาะ วันนี้จริงๆเรามั่นใจไหมลูกแข้งที่เสิร์ฟไปตอนแรกๆแต่ไปพลาดแตกนี่แหละ
มั่นใจครับ
แล้วคู่ต่อสู้เป็นไงบ้างพูดถึงคู่ต่อสู้หน่อย
ก็ แข็งแรงครับแต่ผมพลาด
ใช้คำว่าพลาด มีโอกาสอยากแก้มือไหมน้อง มันจะได้เจอกันใหม่นะให้ขึ้นมานี่เป็นต่อด้วย เสิร์ฟแข้งดีแล้วเสิร์ฟไปเสิร์ฟมานี่เขาจังหวะเขาบู
จังหวะก็เจ็บเห็นแล้ว
น้ำหนักไหนดิ
107ครับก็นี่มันใหญ่ใหญ่ครับ107
ถ้าต่อยใหม่ก็ขอ
105
104 105
104 105
วันนี้ก็ขอมาต่อย107ปกตินักมวยต่อย100 106 105 105
คือยังไงดีคือวงใน เอาเล่าถึงวงในหน่อยเป็นไงวันนี้
วงในก็พอสู้ได้ครับ สู้ได้ครับ
พอสู้ได้แต่ว่าก็ไปโดนศอกนี่แหละ
ครับ มาขัดขาด้วย
เสียดายไหมวันนี้อาชีพ400,000 บาท
เสียดายมาก
เสียดายมากเนาะนานๆจะมีสักครั้งหนึ่งเนาะ
ครับ
เราเป็นคนจังหวัดอะไรน้องชาย
จังหวัดพังงาครับ
อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
9
19อ่ะอยากขอโทษใครบ้างครับวันนี้
ก็ขอโทษเลยครับเต็มที่ครับแต่พลาดหน่อยครับ
โอเคครับโอเคครับผมมาครับ
ใจให้นะครับน้องชาย
โอเค
เอา จับก่อนจับก่อนเอาแบบจับไปขึ้นเขา
บรรยากาศหลังเกมนะครับบอกว่าเป็น
สามเขาต่อยคู่สาม
พระเอกภูทร พระเอกภูทรมาปราบพระเอกนครบาลวันนี้ แล้วก็ราคาเป็นรองก่อน เป็นรองแล้วก็พลิกกลับมาชนะนะครับเป็นรองแล้วก็พลิกมาชนะ ก็มีจังหวะแรกๆอ่ะหลวมแล้วก็โดนเสิร์ฟ หลวม 2-3 ดอกแล้วก็โดนเสิร์ฟ ดูแขนนะน้องเนี่ยโดนเตะจังหวะนี้แหละ
อย่างเดียวเขาไอ้ต่อยจะมันแทงกัน
น้องชายสวัสดีครับคุยกันหน่อยน้องชาย จังหวะแรกพะวงไม่ที่โดนหลุดแล้วโดนเตะหลุดแล้วโดนเตะเนี่ย เจ็บปะ
ก็นิดหนึ่งครับ
เขามองว่าอย่างนี้เลยนะเขามองว่าเรานี่กาดไม่ไหวแล้วด้วยซ้ำ
ครับ
แต่ว่าเราก็ถือว่าเปลี่ยนแผนเข้าไปคว้าวงในใช่ไหม
คว้าตีครับ
วงในเป็นไงบ้าง
ก็ได้ครับ
คิดว่าสู้ได้เลยวงใน
คิดว่าสู้ได้แต่ยกสองเข้าจับดู
ลองจับดูแล้วคือบิดบิดไปบิดบิดมาเนี่ยโอ้คือใส่คำว่าค้ำคิงเมืองแล้วนี่คือโอ้เป็นไปได้
วันนี้ที่ ภายใน5 ยกนี่เรารู้สึกว่าเราดียกไหน
ดียกสามยกสาม
เราวันนั้นเมื่อกี้เราใช้อาวุธอะไรเนาะ ใช้อาวุธอะไรที่ออกไป
เข่า
เข่าอัดเข่าอย่างเดียวเลย
อัดเข่า
เป็นไงบ้างชนะติดต่อมากี่ไฟต์แล้วน้อง
ชนะติดต่อ2-3 ไฟต์ครับ
ประมาณ
ครับ
ก็บอกว่าเขาบอกว่าเราเป็นพระเอกภูทร
ครับผม
เคยมีรางวัลอะไรมาบ้างไหมที่ภูทรเนี่ย
ก็เคยได้อยู่ครับ
ได้อะไรครับ
ได้ถ้วยได้เลยครับ
อ๋อ เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ17ครับ
17 ปีเป็นคนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
เขาบอกอย่าแก้มือ
เกียร์มือ
น้ำหนักต่ำกว่านี้ประมาณสัก115
115
15 16
ตัว106 107ครับตอนนี้
ไม่มี
ถ้า105ได้ครับ105 106 ครับ
105 ได้
เฮ้ยก็เห็นบอกว่าจะได้กันเพราะว่าน้ำหนักนี้สำหรับเขาก็ใหญ่เหมือนกัน
ครับ
ถ้างั้นลงไปต่อยน้ำหนักที่แบบเหมาะๆสัก105
ครับได้
105ได้ใช่ไหมน้อง
โอ๊ตโอ๊ต
ฝาก FC แฟนคลับติดตามเราหน่อย
ครับแต่ว่าทำได้ครับ
นะ
อ่ะจ่าอุ้มฝากเด็กคนนี้หน่อยครับ
ครับ วันนี้เพิ่งกลับมาครับ ไม่ได้ต่อย ไม่เคยมาต่อยกรุงเทพเลยครับ
นะ
เดี๋ยว ต่อย105ได้
105ได้ วันนี้จังหวะที่ต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไขนี่ลูกไหน
แต่เพิ่งกลับมา อายุ17อะไรนะครับ
ลูกที่ต้องไปปรับปรุงแก้ไขวันนี้
ครับ
มีอะไรต้องแก้ไขไหม
ลูกแก้ไขก็ไปเดินไอ้ตัวเดินรับอาวุธแต่ยังแข็งแข็งอยู่ตัวมันแข็ง
โชคดีที่ว่า
ดูน้องดูเนี่ยไม่หมด ครับครับ
น้องเขาแข็ง
ครับ ครับครับ
โอเคครับผมมากครับขอบคุณครับนี่ครับ ก็บอกว่าอาจจะต้องไปปรับปรุงหน่อยโดนแข้ง หลวมโดนแข้งในช่วงแรกเสียวอยู่เหมือนกัน
ก็เดี๋ยวจบจากคู่ที่
โอเคครับ